สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโรทิโนน
โรทิโนน
ใช่ครับโรทิโนนโรทิโนนเนี่ยเป็นสารสกัดจากต้นหางไหล
ครับ
กับต้นถั่วก็คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกระทรวงทางด้านปลาทางด้านปลาทะเลกับปลาน้ำจืดเนี่ยเขาใช้ในการควบคุมปริมาณปลาเขาใช้สารโรทิโนนนะฮะโรทิโนนเนี่ยฟังก์ชันมันจะคล้ายๆกับตัวไซยาไนด์นี่แหละ
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่ามันจะทำให้เซลล์เนี่ยไม่สามารถรับออกซิเจนได้เซลล์ของปลาที่มีเลือดสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรับไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยาเบื่อปลา
ครับ
มันจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำหลังจากนั้นเนี่ยชาวประมงก็จะช้อนออกไป
ซึ่งถ้าใช้อันนี้เนี่ยมันจะเฉพาะปลาเลือดแดงอย่างนี้อาจารย์
เฉพาะเลือดแดงครับกุ้งจะไม่โดนเพราะกุ้งมันเลือดสีเขียวสีน้ำเงิน
อ๋อ ครับ
นะโรทิโนนก็เลยถูกมาผสมในสูตรที่เขาเรียกว่ายาเบื่อปลาในนากุ้งซึ่งปัจจุบันเกษตรกรก็ใช้อยู่นะในพื้นที่ปิดก็ใช้ตัวนี้แล้วโรทิโนนเป็นสารธรรมชาติมันอยู่แป๊บเดียวสลายตัว
อืม อืม ครับ
มันจะไม่ฝังอยู่ในน้ำนาน
ครับ
นะลงไปปุ๊บโดนเนื้อปลา take action ปลาลอยขึ้นมาสักพักหนึ่งนะไม่เกินวันอ่ะ
ครับ
มันก็จะสลายตัวไปเลย